ดูด่วนบุรีรัมย์เจอบทพิสูจน์ใหญ่จะคว้าทุกแชมป์ไม่ง่ายขณะที่ศุภณัฏฐ์ต้นแบบเจนใหม่ด้านเมืองทองสภาพจิตใจดีผลงานก็ปังส่วน บีจี ช่วงท้ายโคตรสู้เกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหาแนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้นะครับมาพูดถึงเรื่องราวของฟุตบอลไทยลีกกันหน่อยนะครับจนถึงณวันนี้ในช่วงสงกรานต์นะครับคุณผู้ชมในที่สุดฟุตบอลไทยลีกก็เตะเท่ากันทุกนัดทุกทีมแหละคือต้องยอมรับฟุตบอลไทยลีกในปีนี้เลื่อนการแข่งขันเยอะจัดคุณผู้ชมปีหน้าหวังว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลแล้วก็สโมสรจากไทยลีกจะพูดคุยกันถึงเรื่องของแนวทางการแก้ปัญหาเรื่องของเลื่อนเพราะถ้าเกิดเลื่อนเยอะเนี่ยมันจะทำให้มูลค่าไทยลีกของเราเนี่ยมันลด ลงไป แล้วมันจะทำให้เกิดปัญหาต่างๆแบบในปีนี้นะครับก็ฝากด้วยปีหน้าแก้ไขกันให้ได้ซึ่งพอไทยลีกเตะทุกนัดเตะพร้อมกันแล้วเนี่ยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ก็โอกาสเป็นแชมป์ไทยลีกก็ค่อนข้างสูงนะครับเหลือ2นัด จะไปเยือนราชบุรีแล้วก็ เล่นในบ้านเจอกับหนองบัว ถ้า2นัดเก็บได้2แต้มก็จะคว้าแชมป์ฟุตบอลไทยลีกหรือถ้าเกิดบุกไปชนะราชบุรีก็จะคว้าแชมป์ทันทีนะครับคุณผู้ชมแต่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดช่วงหลังเนี่ยหลังจากที่พวกเขาเจอโปรแกรมทีเตะพุธเสาร์พุธเสาร์ เห็นถึงจุดที่บุรีรัมย์เป็นปัญหานะครับเร่งไม่ขึ้นและอีกอย่างด้วยการที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ย เขาเป็นทีมที่อยากจะได้ทุกแชมป์เนี่ยในการลงแข่งขัน ทำให้เขาเนี่ยไม่ค่อยที่จะกล้า rotation นักเตะให้โอกาสนักเตะตัวสำรองลงมาเป็นตัวจริงสักเท่าไหร่ทำให้คุณภาพตัวสำรองกับตัวจริงเนี่ยมันห่างกันเห็นได้ชัดเลยว่าช่วงท้ายพอนักเตะตัวจริงเริ่มล้าเริ่มเร่งไม่ขึ้นตัวสำรองที่ลงมาก็ไม่สามารถเปลี่ยนเกมได้ อย่างที่ทราบว่าโหบุรีรัมย์ปีนี้เขาเตะฟุตบอลเยอะมากนะครับคุณผู้ชมทั้งชิงแชมป์สโมสรอาเซียน ชิงแชมป์สโมสรเอเชีย ฟุตบอลในบ้านเราอีก3รายการรวมแล้ว5รายการซึ่งบุรีรัมย์ตอนนี้เขายังอยู่ในเส้นทางที่ลุ้นทุกแชมป์ ไม่แปลกใจที่ช่วงหลังจะ drop ลงไปเพราะว่านักเตะเริ่มมีอาการล้าเริ่มตึงเร่งไม่ขึ้นนักเตะตัวหลักเจ็บอย่างธีราทรเจ็บก็ยังไม่กลับมา นี่ส่งผล ซึ่งหลังจากนี้ในช่วงปลายเดือนเมษาจนถึงเดือนพฤษภาคมเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาพิสูจน์บุรีรัมย์อย่างแท้จริงนะโปรแกรมเขาต้องเตะทีแบบนี้ไปตลอด ดูว่าบุรีรัมย์จะแก้ไขปัญหาและรับมือไหวหรือเปล่า ถ้ารับมือไม่ไหวเนี่ยก็ต้องยอมแล้วว่ามันอาจจะมีบางถ้วยที่ไปไม่ถึงฝัน แต่ถ้าเกิดรับมือไหว คุณภาพดีโอ้โหบุรีรัมย์ก็มีโอกาสเป็นเนี่ยอย่างน้อยถึง4แชมป์ด้วยกัน ก็รอติดตามนะครับแต่บุรีรัมย์เปิดแผลมาแล้วว่าเฮ้ย ถ้าเกิดเตะทีแล้วทุกทีมมาวิ่งสู้ไม่กลัวบุรีรัมย์อย่างเช่นที่ BG ทำที่ท่าเรือเคยไปทำหรือแบงคอกที่ชนะ บุรีรัมย์ก็แพ้เป็นครับ เพราะเจอโปรแกรมแบบนี้เร่งไม่ขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกทีมที่จะเจอบุรีรัมย์หลังจากนี้บอกเลยสู้วิ่งให้เยอะๆแล้วผมเชื่อว่ามีโอกาสที่จะจัดการกับบุรีรัมย์ได้ซึ่งก็จะทำให้การแข่งขันในช่วงท้ายฤดูกาลสนุกขึ้นส่วนบุรีรัมย์เองในเมื่อเจอแผลแบบนี้ก็ต้องรักษาแผลและกลับมาให้ได้เพราะว่าหลังจากนี้โปรแกรมถี่นะครับไล่ตั้งแต่วันพุธจะไปเยือนแบงคอกในฟุตบอลลีกครับแบงคอกพักมาเต็มๆบุรีรัมย์เตะพุธเสาร์พุธเสาร์ไปอย่างต่อเนื่องดูว่าบุรีรัมย์จะรับมือยังไง แล้วไหนจะมีโปรแกรมฟุตบอลไทยลีกนัดตัดสินแชมป์เหมือนกันเจอกับราชบุรีที่ฟอร์มดี โอ้โห ชนะได้เป็นแชมป์แต่ถ้าแพ้แล้วแบงคอกชนะ BG ฟุตบอลไทยลีกมันต้องไปลุ้นจนถึงนัดสุดท้ายครับโอ้มันไหนจะไปเจออาวาลีในฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีกอีลิทรอบ8ทีมซึ่ง แต่ก่อนจะเจอกับอาวาลีเนี่ยบุรีรัมย์ได้พักเต็มๆ 5-6 วันผมว่าก็คงจะสู้ได้สนุกจากนั้นเดี๋ยวจะกลับมาเล่นฟุตบอล FA คัพ ต่อด้วยฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียนโอ้โห เชียร์ดูเลยครับสำหรับแฟนบอลบุรีรัมย์ดูว่าจบฤดูกาลนี้บุรีรัมย์จะคว้าได้กี่แชมป์รอติดตามแล้วกันโอ้โหลุ้นกันมันๆเลยครับสำหรับแฟนบุรีรัมย์แต่เห็นได้ชัดว่ามีแผลแล้วนะต้องรักษาแผลไม่งั้นเนี่ยโดนโจมตีตรงนี้แน่นอนแต่ผมก็มองว่าบุรีรัมย์แชมป์ไทยลีกไม่น่าพลาดผมว่าเขาจะปิดจ็อบได้ตั้งแต่ในช่วงสุดสัปดาห์ที่กำลังจะมาถึงนะครับ ส่วนแชมป์บอลถ้วยอื่นๆก็ต้องดูว่าคู่ต่อสู้เป็นใครนะส่วนศุภณัฏฐ์เหมือนตาเนี่ยโอ้โห นี่คือนักเตะที่ บุรีรัมย์ดึงกลับมาแล้วช่วยทีมได้เยอะไม่อยากจะลองคิดภาพถ้าเกิดบุรีรัมย์ไม่มีศุภณัฏฐ์อ่ะ ผมว่าบุรีรัมย์น่าจะ drop ไปกว่านี้การได้ศุภณัฏฐ์เหมือนตาเข้ามาเนี่ยช่วยยกระดับได้ดีจริงนะครับนี่คือนักเตะที่โคตรสู้อ่ะดูช็อตที่เกมที่แพ้ BG ดิ ไอจังหวะช่วงท้ายเกมที่ศุภณัฏฐ์วิ่ง sprint จากแนวรุกลงมาช่วยเกมรับทั้งที่เพื่อนคนอื่นยังวิ่ง jog อยู่อ่ะแค่ในชัดว่า mindset ของศุภณัฏฐ์เขาไปอีกระดับแหละนี่คือนักเตะ ทีมชาติไทยยุคใหม่ที่นักเตะเจนใหม่ๆต้องดูถึงการพัฒนาตัวเองการไม่ยอมแพ้การวิ่งสู้ ศุภณัฏฐ์เหมือนตาเป็นต้นแบบให้กับน้องๆได้ดีมากนะครับก็เชื่อว่าหลังจากนี้บุรีรัมย์ก็ต้องใช้งานเจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์ยาวๆก็หวังว่าอย่าเจ็บนะเพราะเดี๋ยวศุภณัฏฐ์เนี่ยนอกจากโปรแกรมกับบุรีรัมย์เนี่ยโปรแกรมกับทีมชาติไทยในช่วงเดือนมิถุนายนก็รออยู่เพราะตอนนี้ศุภณัฏฐ์กลายเป็นตัวความหวังอันดับ top ของทั้งทีมชาติแล้วก็บุรีรัมย์แล้วนะครับก็รอติดตามนี่ก็เป็นเรื่องราวของบุรีรัมย์แฟนบุรีรัมย์คิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยแต่ข่าวดีใกล้จะได้ธีราทรกลับมาช่วยแล้วก็จะมีตัวเลือกเพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับแต่ผมก็มองว่าพวกเขายังคงแข็งแกร่งถ้าทีมไหนเล่นไม่ top form จริงเนี่ยโอกาสชนะบุรีรัมย์ก็ยากเพราะเขามีมาตรฐานที่ดีแต่ไม่แน่เพราะตอนนี้ทุกทีม ก็พร้อมจะสู้กับบุรีรัมย์และโดยเฉพาะทีมใหญ่ๆ กลางสัปดาห์นี้มันแน่บุรีรัมย์เจอกับแบงคอกนะครับ จากนั้นมาดูเมืองทองกันหน่อยโอ้โห เมืองทองช่วงหลังเนี่ยผลงานดีขึ้นนะครับมันมีช่วงหนึ่งที่ผลงานไม่ค่อยดีเนี่ยสภาพจิตใจนักเตะก็ drop นู่นนี่นั่นมันก็เลยแย่แต่พอตอนเนี้ยสภาพจิตใจนักเตะดีขึ้น เรื่องปัจจัยต่างๆเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีการพูดคุยเคลียร์อะไรกันโค้ชจีโน่นักเตะก็ทุกอย่างก็ดีขึ้นเห็นได้ชัดว่าถ้าเมืองทองสภาพจิตใจดีๆเขาไม่เป็นรองใครนะผมนั่งดูนะเจอแบงคอก นัดล่าสุดที่ชนะอุทัยธานีเล่นดีมาก ปรเมศอาจวิไลคณะคำยกกรวิทยสาโอ้โหนี่เป็นหนึ่งทีมที่ให้โอกาสแนวรุกไทยแล้ว ทำผลงานได้ดีนะอย่างลูกที่ขึ้นนำอุทัยเนี่ยโอ้โหก็ต่อประสานงานกันสวยงามมากนะครับคือเมืองทองเนี่ยต้องรักษาโมเมนตัมที่ดีแบบนี้เอาไว้นะครับคุณผู้ชมเพราะว่า ในไทยลีกอ่ะมันลุ้นจบได้เต็มที่อันดับ6อันดับ5แต่ในฟุตบอล FA คัพยังมีหวังอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า เมืองทองต้องเน้นรายการนั้นแล้วไปให้ได้ไกลที่สุด ไปให้ถึงแชมป์ให้ได้เนี่ย โอ้โหมันจะทำให้ทีมอ่ะมันจะมีทิศทางใหม่ที่ดีขึ้นแล้วกัน ก็รอดูช่วงนี้เนี่ยเมืองทองกำลังใจมาเต็ม พอกำลังใจมาดีผลงานในสนามก็ดีครับแม้กระทั่งกิติพงษ์ภูแถวเชือก กลับมาเซฟกระจุยกระจาย ช่วงนี้เมืองทองก็น่าจะกลับมาฟอร์มดี ยาวๆนะครับคุณผู้ชมก็รอดูละกันนะครับส่วน บีจี ปทุมยูไนเต็ด เป็นควันหลงหลังจากที่พวกเขาเอาชนะบุรีรัมย์ได้นะครับคุณผู้ชมผมเชื่อว่าในช่วงท้ายของ BG น่าจะมีความคึกคักมากขึ้นโดยเฉพาะการลุ้นแชมป์ฟุตบอลถ้วย ในลีกเนี่ยจบที่3แน่นอนและ BG เนี่ยไม่น่าพลาดแล้ว แต่ในบอลถ้วยที่ CBG หวังเนี่ยผมว่าการที่บุกชนะบุรีรัมย์ถึงบ้านบุรีรัมย์ได้เนี่ยมันทำให้เกมนัดที่2ที่ BG จะเปิดบ้านเจอกับบุรีรัมย์ในชิงแชมป์สโมสรอาเซียนเนี่ย BG จะมีกำลังใจมากขึ้นและผมคิดว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่สนุกตอนแรกเรามองว่าบุรีรัมย์คงเข้ารอบแบบชิวๆแต่ BG ถ้าเกิดคุณสู้ไม่ยอมแพ้วิ่งสู้ไม่กลัว เกมนัดที่ 2 ในฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียน ผมว่า BG ก็จะสู้ได้ แล้วก็มีลุ้นเข้ารอบเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันเรียกได้ว่าฟุตบอลไทยลีกช่วงท้ายฤดูกาลเข้มข้น เช่นเดียวกับทรูแบงคอกนะแบงคอกยังลุ้นแชมป์อยู่นะ คือถ้าเกิดบุรีรัมย์สะดุดราชบุรีแล้วแบงคอกชนะ BG ได้เนี่ย บอกเลยว่า แบงคอกก็จะลุ้นแชมป์ได้จนถึงนัดสุดท้าย แต่สิ่งที่สำคัญสิ่งที่แบงคอกยังก้าวผ่านไม่เคยได้สักทีคือเนี่ยได้ลุ้นแบบเนี้ยมักจะทำไม่ได้ ช่วงท้ายฤดูกาลนี้ต้องทำให้ได้หน่อย เพื่อจะทำให้แฟนบอลมีฐานที่เพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะฟุตบอลลีกครับที่เล่นในบ้านเจอกับบุรีรัมย์แบงคอกที่ได้เปรียบทุกอย่างเลยนะ ร่างกายพร้อมกว่าเล่นในบ้าน ต้องโชว์ความเป็นทีมใหญ่ ต้องจัดการให้ได้ มันจะทำให้กระแสของแบงคอกกลับมาอยู่ในหน้าสื่ออีกครั้งนะครับอ่ะเป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมฟุตบอลไทยลีกช่วงโค้งสุดท้ายสนุกไหมคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับต้องซุยกันด้วยแล้วก็แนะนำนี่เลยนะครับ เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วย ไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ